สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาทักทายกันนะครับ รอบดึกนะครับ อาจจะมา บรรยากาศวังเวง เสียงพระสวดอยู่ข้างนอกนะครับ มีงาน ศพอยู่ด้านนอกนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวนะครับหนึ่งเรื่องราวนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศจากตัวเลขแล้วกันนะครับ หลายคนก็จะเจอผมในสไตล์แบบ นำตัวเลขมาฝากนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่บ้าน พอดีออกนอกพื้นที่ครับ ช่วงนี้มารับจ็อบนะครับ มีเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมจะคุยให้ฟังนะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หรือปั่นจักรยานชม ขับรถชมก็ไม่ว่ากันนะครับ เวลาที่ชมคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปเรื่องราวนะครับ คลิปเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของผมเองนะครับ อันนี้เล่าจากชีวิตจริงนะครับ ประสบการณ์จริงนะครับ ที่เจอมานะครับ เหมือนมีคนนั่งอยู่ข้างหลังเลยนะครับ วังเวงไงไม่รู้พอคุยเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องราวนะครับเมื่อ10 ปี น่าจะ10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ สมัยผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแก่แล้วนะครับ เป็นเรื่องราวนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ผมนะครับและพ่อนะครับจะเป็นคนทำงานก่อสร้างนะครับทำงานก่อสร้าง ไปทำงานในกรุงเทพนะครับ จุดนั้นจุดนี้นะครับ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ไปทำงานอยู่แถว อ้อมใหญ่นะครับ อ้อมใหญ่ อ้อมใหญ่ อ้อมน้อยนะครับ หลายคนก็คงจะทราบดีนะครับว่าอ้อมใหญ่อ้อมน้อยนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ เหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นที่ อ้อมน้อยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเป็นเรื่องจริงเรื่องกับคุณพ่อของผมเองนะครับ ตอนนี้ท่านก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ วันนั้นนะครับกลางคืนนะครับ แคมป์ก่อสร้างของเรานะครับ ก็จะมีการทำไว้กลางที่โล่งแจ้งนะครับ อยู่ในซอยจะมีที่โล่งนะครับ เมื่อก่อนมันก็จะตึกรามันก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ คุณพ่อของผมเองนะครับ ท่านก็ทำงานก่อสร้างกลางคืนนะครับ มันก็ยังไม่มีห้องน้ำนะครับ แล้วก็จะมีกองดินเป็นกองเป็นกองนะครับ แล้วก็ทำแคมป์ก่อสร้างอยู่ แล้ว คุณพ่อของผมแกก็ไปนั่งนะครับ พูดง่ายๆไปนั่งปลดทุกข์นะครับ ปลดทุกข์ แกก็ไปนั่งปลดทุกข์ทีนี้ นี่คุณพ่อแกเป็นคนเล่าให้ผมฟังเองนะครับ เดี๋ยวเราฟังกันต่อไปนะครับ ว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้จากเรื่องจริงนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ไปถามพ่อผมก็ได้นะครับ แต่ไม่รู้ตอนนี้ท่านอยู่แถว นครสวรรค์นะครับ บ้านพ่อ ผมอยู่สุรินทร์นะครับ ตอนนั้นทำงานอยู่ด้วยกันนะครับ พอท่านพ่อ คุณพ่อนะครับคุณพ่อของผมก็ไปนั่งนะครับ เดี๋ยวเข้าเรื่องกันนะครับ ไปนั่งปลดทุกข์นะครับพอท่านปลดทุกข์ปุ๊บท่านก็นั่งเนาะทำท่าเอ้ยผมจะทำท่ามันก็น่าเกลียดนะครับนั่งปลดทุกข์ นั่งปลดทุกข์พอแกนั่งปลดทุกข์ปุ๊บ แกก็นั่งได้สักพักหนึ่ง ก็มีผู้ชายนะครับ ผู้ชาย ใส่ชุดนะครับ ใส่ชุดเหมือนคนจีนนะครับ เหมือนใส่ชุดดำนะครับใส่ชุดดำมาเลยนะครับเป็นคล้ายๆชุดคนโบราณนะครับ มาปุ๊บก็มาอย่างนี้นะครับ มาอย่างนี้เลยบอกว่ามากวักมือนะครับมายืนพ่อแกบอกว่าตอนแรกแกว่าแกนึกว่าแกตาลายนะครับตอนแรกพ่อผมแกนึกว่าแกตาลายนะครับแกก็นั่งเฉยนะพอนั่งไปนั่งมานะครับก็ยังยืนอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยืนอยู่เหมือนเดิม ยืนอยู่เหมือนเดิมไม่ไปไหนแกก็ ตกใจนะครับแกก็ตกใจก็ผู้ชายคนที่ใส่ชุดดำนะครับก็กวักมือเรียก ยืนแข็งทะมึกทึ่งอย่างนี้นะครับ ขนหัวลุกนะครับขนาดผมพูดผมยังขนหัวลุกนะครับเพราะมันเป็นเรื่องจริงนะครับพูดนี่ ขนลุกเลยนะครับขนลุกขนลุกขนลุกจริงๆจากนั้นนะครับคุณพ่อผมเองก็เดินทางกลับบ้านนะผมก็กลับบ้านเหมือนกันนะครับ เดินทางกลับบ้านพอกลับมาถึงบ้านนะครับ พ่อก็ เกิดอาการป่วยนะครับป่วยขั้นรุนแรงนะครับป่วยรุนแรงมากพ่อของผมเองนะครับเป็นพ่อของผมเองที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับช่วงนั้นผมก็อยู่บ้านด้วยนะครับ เอาไปหาหมอนะครับ เชื่อไหมนะครับคนป่วยนะครับท่านเป็นอาการแบบสะอึกแบบ อึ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 อันนี้ผมทำท่าให้ดูนะครับเป็นเหมือนเป็นไข้สูงมากนะครับแล้วก็แบบเหมือนคนจะไปให้ได้นะครับแบบเหมือนจะขาดใจนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ และทีนี้ ก็ไปหาหมอ พ่อกลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับแกก็ป่วย ก็เอาไปหาหมอนะครับไปหาหมออยู่ที่โรงพยาบาลชุมพลบุรีนะครับโรงพยาบาลชุมพลบุรีอยู่ที่บ้านผมที่สุรินทร์นะครับก็นำคุณพ่อไปหาหมอ พอแกไปหาหมอพอไปถึงหมอปุ๊บจากคนที่แบบอยู่ที่บ้านนะครับที่แบบเดินไม่ได้เลยนะครับเดินไม่ได้เหมือนแบบคนแบบไม่มีเรี่ยวมีแรงจะเสียชีวิตให้ได้อย่างเงี้ยกลับเหมือนแบบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปให้หมอตรวจแม่ก็ไปด้วย ไปถึง แม่ก็บอกว่าพ่อป่วยหนักหมอเขาก็ไปตรวจวัดไข้วัดอะไรให้หมดวัดความดัน ตรวจไข้ไข้ก็ไม่มี หมอก็ให้กลับบ้านนะครับ ให้กลับบ้าน กลับมารอบแรก ก็มานอนอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับทีนี้ พอมาอยู่อีกพอวันหลังอีกมาอีกนะครับพอกลับมาถึงบ้านอาการก็กำเริบอีกนะครับกำเริบอีกปุ๊บ นอนไปด้วยแกก็นอนผมก็จะนอนอยู่ในบ้านนะครับแกก็จะนอนอยู่ด้านนอกครับแกก็นอนแบบเหมือนผีเข้าสิงเหมือนแบบ ป่วยนะคนป่วยนะครับหลายคนคงเข้าใจนะคงไม่ต้อง <laughs> ทำท่าให้ดูนะครับว่าป่วยเป็นแบบไหนนะครับคนแบบ ก็อันนี้บางคนอาจจะบอกว่าผมทำเกินจริงนะครับแต่จริงๆนะครับถ้าสมัยนั้นยังมีโทรศัพท์นะโอ้โหผมได้ถ่ายรูปไว้ให้ดูเลยนะครับ ทีนี้ ก็เกิดอาการรุนแรงมาอีกนะครับก็อึกอักอึกอักหายใจไม่ออกเป็นไข้ เอากลับไปหาหมออีกนะครับขนแกไปทั้งกลางคืนเลยนะครับเอากลับไปหาเอาพ่อไปหาหมอนะครับพ่อของผมนะเอากลับไปหาหมอ ไปให้หมอตรวจนะครับ ไม่เป็นอะไรอีกนะครับหมอตรวจแล้วทีนี้แม่ผมก็ไปบอกคุณหมอขอนอนได้ไหมขอคุณหมอนอนนะบอกว่าพ่อแกเป็นหนักนะครับไปขอคุณหมอที่โรงพยาบาลนอนได้ไหมคุณหมอเขาก็บอกเลยว่า คุณยายจะให้นอนได้ยังไงนะคือพ่อผมนะจะนอนได้ยังไงก็คือในเมื่อ ตรวจร่างกายไปแล้วตรวจอะไรทุกอย่างแกก็ไม่เป็นอะไรนะครับหมอก็รู้ว่ามันนอนไม่ได้ก็คือคนไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้เป็นอะไรนะครับแปลกไหมพอกลับมาบ้านแบบจะตายให้ได้จะเป็นจะตายให้ได้นะครับจะขาดใจให้ได้แบบ พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บพอหมอตรวจความดันอะไรก็ดีกลับมาคืนดีอีกเป็นอยู่ 2-3 รอบนะครับ ก็เลย ให้นะครับก็เลยทางแม่ทาง ญาติพี่น้องก็ลอง คิดว่าแบบ ไปหาหมอโรคก็ไม่มีนะครับแต่ว่าพอกลับมาอยู่บ้านนะครับ ทำไมเหมือนจะแบบจะขาดใจให้ได้ก็เลยว่าคิดว่าน่าจะ เกิดจากอะไรสักอย่างนะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้ก็เลยให้หมอนะครับให้หมอสูตรก็คือหมอธรรมนะครับหมอธรรมแถวบ้านเราก็จะเรียกว่าหมอธรรมเป็นหมอดูดวงนะครับดูชะตาดูอะไรนะครับแบบ ไปดูเวลาหลายคนคงจะรู้นะครับเวลาเกิดเหตุเกิดอะไรก็จะให้แบบ ไปนั่งทางในอย่างเงี้ยนะว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับ ผมก็ไปนะครับ ไปกับคุณป้านะครับแต่คุณป้าผมเสียไปแล้วนะครับ ไปดูให้นะครับ ไปดูหมอก็บอกว่า มีคนจะมาเอาไปอยู่ด้วย นะครับมีคนจะไปเอาอยู่ด้วย ก็เลย เชิญนะครับเชิญหมอนะครับเชิญหมอที่ดูดวงนะบ้านก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้แกรู้สึกว่าแกจะเสียแล้วนะครับหมอธรรมคนนี้นะครับ ก็เชิญแกกลับมาแล้วก็มาทำพิธีที่บ้านนะครับ ก็ได้มีการ ทำเป็นกลวยเป็นกระทงนะครับแล้วก็มา ทำพิธีนะครับ ทำพิธีคล้ายๆว่า แก้เคล็ดนะครับแก้เคล็ดแก้เคราะห์สะเดาะเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยนะครับให้พ่อนะครับ ก็คือว่า บอกผีนั่นแหละพูดง่ายๆนะพูดง่ายๆนะครับ ผีเนี่ยจะมาเอาพ่อผมไปอยู่ด้วยก็เลยทำให้คุณหมอเวลาไปโรงพยาบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะตรวจโรคของพ่อเห็นนะครับก็คือมันบังหมดเลยนะครับ พอไปถึงหมอก็เป็นคนดีพอกลับมาถึงบ้านก็จะสิ้นใจให้ได้เนี่ยก็เลยใช้วิธีทาง ไสยศาสตร์นะครับไสยศาสตร์นะครับพอไสยศาสตร์พอมาทำพิธีผมก็ไปหาของหาแต่งกลวยแต่งอะไรนะครับก็มีการซื้อเงินนะครับซื้อเงินแบบเป็นเงินกระดาษเงินอะไรซื้อรถซื้อนี่มาทำให้พ่อนะครับมีการส่งค่ารถส่งค่าเครื่องบินให้นะครับ แล้วก็ทำพิธีให้พ่อนะครับ โดยหมอธรรมนะครับทำพิธีให้พ่อผมก็เอากระทงไปทิ้งทางทิศตะวันตกนะครับทางเข้าป่าช้านะครับเอาไปทิ้งตรงทางสามแพร่งนะครับตรงนั้นออกนอกบ้านลงไปมันจะมีทางเข้าป่าช้าเก่านะครับ เอาไปทิ้งเอากระทงไปทิ้งนะครับส่งสวดส่งวิญญาณนะครับบอกว่าให้ไปเถอะนะครับให้ไปบอกไม่ต้องมาวุ่นวายกับคุณพ่อ พอตกกลางคืนมานะครับ ตกกลางคืนมา ผู้ชายคนที่เห็นครั้งแรกนะครับที่มายืนกวักมือคุณพ่อนะครับกวักมืออย่างเงี้ยตอนที่แก ไปนั่งปลดทุกข์ตอนที่อยู่กรุงเทพนะครับมายืนอยู่ตรงขาของพ่อแต่พ่อแกก็บอกแกไม่ได้หลับนะครับ แกเห็นปุ๊บมายืนอยู่ตรงมุ้งตีนก็คือกลางมุ้งนอนนะครับ เห็นอยู่ตรงเท้านะครับเท้าพ่อพ่อก็นอนอยู่แล้วผู้ชายคนนั้นก็เป็นคนเดียวกันนะครับเป็นคนเดียวกันที่เห็นครั้งแรกตอนอยู่กรุงเทพ มากวักมือเรียกมาบอกพ่อ บอกไปอยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันนะครับมาชวนพ่อนะครับไปอยู่ด้วยกัน จะเอาพ่อไปอยู่คล้ายๆว่าไปอยู่เมืองผีอย่างเงี้ยนะครับชวนไปอยู่เมืองผีด้วยแต่คุณพ่อของผมก็เลยบอกว่า ไปไม่ได้นะครับไปไม่ได้ข่อยไปบ่ได้นะครับไปไม่ได้นะครับเพราะว่า ยังมีลูกมีเมียที่ต้องเลี้ยงนะครับต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนะครับ ก็มาชวนนะครับ ชวนพ่อพ่อก็เลยว่าข่อยบ่ไปนำเจ้าดอกเจ้าไปโลดว่าซั่น ผู้ชายคนนั้นก็ที่ใส่ชุดดำนะครับก็หายไป คล้ายๆว่ามีการทำพิธีนะครับทำพิธีส่งดวงวิญญาณนะครับ ของคน ที่อีกอยู่อีกโลกหนึ่งนะครับกลับไปนะครับบอกว่าไม่ต้องมาวุ่นวายกับคุณพ่อของผมนะครับ พอตื่นเช้ามาพ่อก็มาเล่าเรื่องราว อย่างที่ว่านั่นแหละบอกว่าเห็นตั้งแต่เริ่มเห็นผู้ชายตอนไปนั่งอึอยู่ที่ กรุงเทพตอนทำงานนะครับไปนั่งอึแล้วทีนี้มากวักมือนะครับก็ พอก็เหตุการณ์ก็ป่วยนะครับป่วยก็มาอยู่บ้านมารักษาไปหาหมอหมอก็หาโรคไม่เห็นนะครับหาโรคไม่เห็น ก็จนได้ไปดูดวงไปดูหมอธรรมนะครับจนต้องทำพิธีนะครับส่งดวงวิญญาณของผู้ชายคนนั้นไปนะครับส่งค่ารถส่งอะไร ผมก็ได้อยู่ในพิธีด้วยนะครับ อันนี้ก็ฝากให้คิดนะครับอันนี้ผมย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับมีเรื่องราวแปลกๆหรืออย่างไรนะครับก็ส่งความคิดเห็นกันมาได้นะครับใครเคยเจอเรื่องราวแปลกๆนะครับวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศกันนะครับย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเกิดขึ้นในครอบครัวของผมเองนะครับ สำหรับผีมาชวนพ่อไปอยู่ด้วยนะครับที่เมืองผีนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เวลาไปนั่งตามป่านะครับก่อนจะนั่งทำอะไรธุระส่วนตัวก็มองซ้ายมองขวานะครับเดี๋ยวจะเจอเหมือนพ่อผมนี่จะงานเข้านะครับผมบอกไว้เลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเจอมาแล้วประสบการณ์จริงกับชีวิตครอบครัวของผมเองนะครับ วันนี้ก็ฝากกันนะครับ ฝากกัน วังเวงนะครับ วังเวงวันนี้อยู่นอกสถานที่นะครับ ก็วังเวงนิดนึงนอนคนเดียวนะครับ มาคุยเรื่องผีก่อนนอน มันใช่ไหมนี่ มันใช่ไหมนี่ โอ้ย นะครับ อันนี้เก็บมาฝากกันนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เงาดำนะครับ อยู่ข้างหลังก็เงาตัวเองนั่นแหละครับ ตื่นเงาตัวเอง นี่ก็เป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับ ที่นำมาฝากกันวันนี้สำหรับผีมาชวนคุณพ่อไปอยู่ด้วย เล่าจากเรื่องจริงชีวิตจริงของคุณพ่อผมเองนะครับ ตอนนี้คุณพ่อก็อายุ 70 กว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวว่างๆตอนไหนเดี๋ยว ถ้าไปเจอตัวท่านนะครับ ผมจะให้คุณพ่อเล่าให้ฟังนะครับ จากปากของท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเรื่องราวที่ สิ่งลี้ลับนะครับ หลายคนอาจจะไม่เชื่อนะครับ อาจจะไม่เชื่อสิ่งลี้ลับนะครับ ถ้าใครไม่เจอกับตัวเองก็คงจะไม่รู้นะครับ ผีมาชวนไปอยู่ด้วย ไปโรงพยาบาลก็หาโรคไม่เจอนะครับ ผลสุดท้ายก็ต้องให้หมอธรรม มาทำพิธีส่งดวงวิญญาณนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับ เรื่องราววันนี้ก็ เก็บมาฝากกัน เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับ เรื่องราวแปลกๆ เดี๋ยวผมจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ คืนนี้ก็หลอนๆกันไปก่อนนะครับ ไปนั่งที่ไหนก็ระวังด้วยนะครับ เฮ้อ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 